ครับ
เปลี่ยนเพื่อไม่ให้งงนะครับ เปลี่ยนยังไงดี มันคืออะไรครับ มันคือ x
X
คูณอยู่กับ
sin
sin มุมอะไรครับ x ลบ1
x กำลังลบหนึ่ง
มองอย่างนี้ง่ายไหมมองอย่างนี้ง่ายขึ้นไหม
ง่าย
มองอย่างนี้ง่ายขึ้นนะครับเป็นมุม x กำลังลบ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นมันมี2ตัวถูกไหมคือ x คูณกับ sin ม่วงกับเหลืองคูณกันนะครับเพราะฉะนั้นดิฟผลคูณคืออะไร ดิฟผลคูณคือ d by dx เดี๋ยวนะ หน้าคือ x ใช่ไหม หน้า ดิฟหลัง d by dx ของ อะไร ของ sin x กำลังลบ1นะครับ บวก หลังคือ sin มุม x กำลังลบ1ดิฟหน้านะครับดิฟหน้าก็คือ d by dx ของ x ใช่ไหม ข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็น y diff นะครับหรือ dy by dx ใส่สีก่อน โอเคนะ ตอนนี้ทันไหม แบบนี้ทันไหมครับ งั้นเรามาต่อกันนะ นี่ไอ้ข้างหน้าเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเราก็ตั้งไว้เฉยๆ diff sin ได้อะไรครับ diff sin ได้อะไร diff sin ได้ cos
Cos ครับได้ cos ครับ
มุมอะไรครับมุมอะไร
มุม
x ลบ 1
x กำลังลบหนึ่งครับ
แล้วก็ diff อีกทีนึงไหม
ครับ d by dx
ของอะไรครับของ x กำลังลบ1
หนึ่งส่วน x ครับ ครับผม
ใส่สีให้มันหน่อย ต่อไปนะครับต่อไป บวกด้วย sin ยกกำลัง a มุม x ลบ1นะครับ diff x by dx ก็เป็น1เนาะก็ไม่ต้องเขียนนะครับใส่วงเล็บไว้ เอ้ยไม่ใช่พี่ใส่วงเล็บผิดโทษโทษโทษตึบตึบ ต่อไป diff x x คูณด้วย cos มุม x กำลังลบ1นะครับ diff x ลบ1ได้อะไร diff x กำลังลบ1ได้ x
Diff x กำลัง
อ่ะ diff x กำลังลบ1ได้
x กำลังลบสอง
หาพลาดอะไรรู้ไหม diff x กำลังลบ1ได้ลบ1คูณกับ x กำลังลบ1ลบ1ใช่ไหม
ลบหนึ่ง x กำลังลบสอง
ถูกไหม
ครับ
อย่าลืมนะครับอย่าลืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ใส่วงเล็บรอไว้เลยนะครับพวกนี้ใส่ไปเถอะไม่เปลืองหมึกเท่าไหร่หรอกเนาะ บวกด้วย sin x กำลังลบ1
x กำลังลบหนึ่ง
ข้อนี้ถ้าพี่เป็นอาจารย์ ก็ จะมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ ที่ใส่เข้าไปในช้อย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น x คูณกับอะไรครับ cos มุม x กำลังลบ1แล้วก็คูณด้วยลบ1ด้วยนะ แล้วก็ x กำลังลบ2นะครับบวกด้วย sin x กำลังลบ1จัดรูปให้มันหน่อย คือถ้าเป็นข้อเขียนพี่แนะนำว่าไม่ต้องจัดรูป ถ้า เขาให้ตอบก็คือตอบไปเลยแบบนี้แหละ ก็ไม่ผิด เพราะว่าข้อเขียนเนาะมันไม่มีตัวเลือกให้นะครับเพื่อลดอะไรลดความผิดพลาดจากการบวกลบคูณหาร
อืม
เราก็ไม่ผิดแล้วเราตอบอย่างนี้ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นช้อยเราก็ต้องจัดรูปให้มันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น x อันนี้เป็น x กำลังลบ2ก็ได้เป็น x ส่วนด้วย x กำลัง2ใช่ไหม คูณอยู่กับ cos มุมอะไรครับ1ส่วน x แต่ตัวนี้มีติดลบ1ก็ใส่ลบไป แล้วก็บวกด้วย sin 1ส่วน x นะครับ ตัดตัดฟึบฟึบก็จะเหลือลบ cos 1ส่วน x หารด้วย x บวกด้วย sin 1ส่วน x ถ้าเป็นตัวเลือกเป็นช้อยพี่จะเขียน cos 1ส่วน x ส่วนด้วย x บวกด้วย sin 1ส่วน x มาอีกชุดหนึ่งรับรองว่ามันจะมีคนตอบข้อนี้ด้วย